สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะฮะโอนะครับมากับ Contra Return นะฮะตอนนี้นะครับเราจะมาลงโหมดใต้น้ำนะครับโหมดใต้น้ำยากห้าหกนะฮะซึ่งโหมดเนี้ยนะครับ recommend อยู่ที่ สามพัน นะครับค่าต้านอยู่ที่ สามพัน ก็ค่อนข้างยากอยู่นะฮะแต่วันนี้เราจะพยายามทำ เอส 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 กันนะครับผมนะฮะโดยที่ตัวละครที่เพื่อนผมอีกคนนึงนะฮะก็ต้าน สามพัน เหมือนกันนะครับทีนี้เราจะมาซื้อแต้มสัก หนึ่งพัน แล้วกันนะฮะเอาแบบน่าจะผ่านนะครับเรามาลองดูกันว่าจะผ่านไหมนะครับ สำหรับเซตที่จะเล่นนะครับเป็นตัวแลนนะครับเกรด B นะครับแล้วก็ปืนเลเซอร์ตัวนี้นะครับเพราะว่าปืนเลเซอร์ตัวนี้จะช่วยเพิ่มค่าความโกรธของแลนนะครับให้ได้เร็วมากๆนะครับรวมถึง sniper นะครับก็อาจจะเป็น Barrett นะครับสำหรับคนที่ไม่มี เอ ดับเบิลยู พี นะครับคือปืน เอ ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี เนี่ยมันสำหรับคนที่ติด top arena หนึ่ง หนึ่งถึงสิบนะครับผม ซึ่งมันก็จะแรงมากๆนะครับในสี่ดาวนะครับเพราะมันยิงสามแฉกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็นั่นนะนั่นนะฮะ Barrett นะครับ Barrett หกดาวได้อยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะแบ่งกันฟาร์มฮะฟาร์มล่างกับบนนะครับผมจะฟาร์มข้างล่างนะครับเพื่อนผมจะฟาร์มข้างบนนะครับ โอเค นี่ครับ ถ้าแลนเนี่ยค่าค่าความโกรธนะครับเกรดข้างล่างเป็นสีส้มๆนะฮะ เวลาใช้ buff เนี่ยมันจะสามารถ reload กระสุนได้ทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะดีมากๆนะครับ พยายามยิงเลเซอร์เนี่ยเก็บเก็บเกจนะฮะเก็บเกจปุ๊บนะครับก็เตรียมกด buff ได้เลยกดท่า buff จะเป็น skill แรกนะครับ จากนั้นเราก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ พยายามฟาร์มไปเรื่อยครับ พยายามฟาร์มตรงนี้ให้ได้โจมตีสักเอ่อ สามร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะหรือไม่ก็สองร้อยก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราเก็บเกจนะครับ ครึ่งหลอดตลอดเวลานะครับเราจะสามารถ reload กระสุนได้ ฟรีๆนะครับเมื่อยิงจนกระสุนหมดแล้วเนี่ยเราก็กด buff ไปนะครับกระสุนจะ reload ทันทีนะครับทำให้เราไม่เปลืองนะครับ โอเคตรงนี้ต้องทำเวลาหน่อยนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันจะ ต้องการเพิ่มเติมนะครับต้องการในการจบด่านนะครับคือเป็นสิบเอ็ดนาทีสามสิบวินะครับให้เหลือนะครับ ตายยังวะโอเค ตรงนี้ฟาร์มไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมาก พยายามช่วยกันรถนะฮะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับค่อนข้างไวอยู่ศัตรูมันเยอะมากไงถ้าเราฟาร์มไม่ดีเนี่ยเยอะจะเร็วมากๆ โคตรไวนะครับไปหมดแล้วนะครับ แบ่งกันฟาร์มฮะล่างบน ชิลมากด่านนี้ โอเคห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเค ไปช่วงที่สองนะครับผม ช่วงที่สองนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเราไปตามทางเรื่อยๆเลยนะครับผม ถ้าเราใกล้ตายเนี่ยก็เกิดเกิดไปเลยนะครับอย่าไปอัพ เอช พี เพราะว่ามันจะทำให้เสีย damage นะครับ ผมแนะนำให้ปล่อยๆไปเลย เพื่อนพาวับ จุดนี้ไม่มีอะไรมากครับก็เล่นตามปกติครับจริงๆมันก็ปกติทั้งหมดแหละเพียงแต่ว่าถ้าค่าต้านไม่ถึงเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ อ้าวเฮีย สัตว์แม่งฆ่ากู เอาละครับน่าจะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ทันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า สามพัน ทั้งคู่เนี่ยผมว่า เอส เอส ไม่ไกลนะครับไม่ต้องฟาร์มไปเลยคือเล่นตามปกตินะฮะ โอ้ยเชี่ยตกเลยสัตว์ เอาละครับถูกว้ามา เยี่ยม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  สัตว์ที่ผมใช้น่าจะเป็นไม่หมีก็หมานะครับหมีนี่มันเป็นตัวใหม่นะฮะ ค่อนข้างใต้น้ำดีอยู่นะครับจากที่ทดลองมาแล้วนะครับ โอ้ชิตปล่อยตายปล่อยตายครับไม่ต้องสนใจ เหรียญเกิดมีเหรียญเกิดมี รู้สึกจะไม่ถึงนะฮะ โอเคเรียบร้อย มาถึงจุดนี้เราจะเข้าห้องบอสน่าจะประมาณสิบสามนาทีปะ สิบสองเออสิบสามนาทีสิบสองห้าห้านะครับน่าจะทันนะครับ น่าจะนะ จริงๆถือว่าช้าเนี่ย ยืนแรกไปเลยฮะเราต้องเร่งทำเวลา ตรงจุดนี้นะมันจะมีการหลบเลเซอร์เกิดขึ้น นี่ไงต้องหลบแล้ว มายืนตรงกลางครับแค่นั้นแหละบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ อยู่ตรงกลางอย่าขยับนะฮะแล้วตรงนี้ก็มาก็ต้องกระโดดหลบด้วยนะครับเห็นไหมเมื่อกี้ว่าเพื่อนตายห่วงไปคนนึง ถ้ามันออกมาทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากสำหรับ sniper นะ เรียบร้อยครับผม เยี่ยมครับ ถือว่าผ่านนะครับ จริงๆพยายามให้ผ่านในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาทีสามสิบวินาทีนะครับให้มันเหลือเวลาข้างบนต้องเหลือเวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะถึงจะ ผ่านชัวร์ๆนะครับ เนี่ยใช้เวลาประมาณแปดนาทีนะครับสามสิบ แปดนาทีก็แปดนาทีกว่าๆนะครับ เจ๋งฮะเราก็สามารถปลดร้านค้าเลเวลเก้าได้แล้วแต่ว่าผมลงกันได้ไปแล้วไงลงเขาเรียกว่า ลงเลเวลแปดไปแล้วลงด่านยากสามสี่ไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ของอะไรนะครับ ลองดูร้านค้าเลเวลเก้าฮะ ดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง สำหรับร้านค้าเลเวลเก้านะครับ อู้มีไทเทเนียมนะครับ อันนี้ต้องการอย่างมากนะครับ เพราะว่าเอาไว้อัพ วิญญาณขั้นสูงได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเล่นถึงจุดนี้นะครับ แนะนำให้ซื้อไทเทเนียมขั้นสูงนะครับ แล้วก็เซลเอเลียน L เซลเอเลียน L ค่อนข้างหายากอยู่นะครับณจุดจุดนี้นะฮะ แล้วครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเรื่องด่านใต้น้ำต่างๆนะครับ เอาไว้มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้หรือว่าที่คอมเมนต์นะครับในกลุ่มก็ได้นะครับผมนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะกับผมนะครับ Sir.Mikey นะครับ บ๊ายบายวู้ฮู้